สวัสดีนะคะนักเรียนกลับมาพบกันใหม่อีกแล้วในรายวิชาวิทยาศาสตร์ลูกวันนี้เป็นวันอังคารที่แปดมิถุนายนนะลูกนะคุณครูจะมาสอนวิทยาศาสตร์เตรียมหนังสือมาลูกนะคะวิชาวิทยาศาสตร์คุณครูจะรออ่ะ เตรียมขึ้นมา หรือว่าถ้าใครยังเตรียมหนังสือไม่ทันก็ฟังก่อนนะคะแล้วค่อยไปนำมาแล้วค่อยมาเรียนรอบสองอีกรอบก็ได้นะคะเปิดได้ตลอดเลยนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอน อ่า วิทยาศาสตร์ ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเรื่องการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ในเรื่องที่หนึ่งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะเรายังค้างเรื่องที่หนึ่งทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อยู่ และเราก็จะมาเพิ่มเรื่องที่สามด้วย จิตวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะเตรียมหนังสือมาเลยนะคะ
นำหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะเรามาต่อจากสัปดาห์ที่แล้ววิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องที่หนึ่ง กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในหัวข้อทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีห้าขั้นตอน หนึ่ง ทักษะการวัด เป็นการเลือกใช้เครื่องมือทำการวัดหาปริมาณสิ่งของ ออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างเหมาะสม แล้วก็สามารถบอกเหตุผลในการวัด รวมทั้งบอก แล้วก็ต้องระบุหน่วยของการวัดได้อย่างถูกต้องนะคะ เครื่องมือที่ใช้วัดเช่นไม้บรรทัด ไม้เมตร ตลับเมตรค่ะ ต่อไป สอง ทักษะการใช้จำนวน เป็นการใช้ความรู้สึกเชิงจำนวนการคำนวณ โดยการนับคิดคำนวณเพื่อบรรยาย แล้วก็ระบุรายละเอียดเชิงปริมาณของสิ่งที่สังเกตหรือทดลองได้ สาม ทักษะการตั้งสมมุติฐาน เป็นการคาดคะเนไว้ล่วงหน้า ก่อนการทดลองต้องอาศัยการสังเกตความรู้เดิม หรือประสบการณ์ นะคะอ่ะตั้งสมมุติฐานขึ้นอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ ทราบได้ภายหลังจากการทดลองแล้ว ต่อไป สี่ ทักษะการทดลองเป็นกระบวนการออกแบบวางแผน เพื่อหาคำตอบ ตั้งสมมุติฐานในการทดลองประกอบด้วย สาม ขั้นตอนก็คือการออกแบบการทดลอง การปฏิบัติการทดลอง และการบันทึกผลการทดลอง ต่อไปขั้นที่ห้า ขั้นสุดท้ายนะคะ ทักษะการตีความข้อมูลและลงข้อสรุป นะคะอ่ะสามารถแยกได้สองอย่างก็คือ การตีความหมายเนี่ย ก็คือการแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะของสมบัติของข้อมูล โดยใช้ทักษะอื่นเข้ามาช่วย ส่วนการลงข้อสรุปก็คือการสรุปความสัมพันธ์ข้อมูลทั้งหมดได้จากการสังเกตสำรวจและก็ทดลองนั่นเองค่ะ จิตวิทยาศาสตร์เป็นการฝึกฝนให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตวิทยาศาสตร์ ทำให้เกิดการเรียนรู้แบบวิทยาศาสตร์ จิตวิทยาศาสตร์คือลักษณะนิสัยของบุคคลเกิดจากการหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ด้วยความมุ่งมั่นสนใจใฝ่รู้ ซื่อสัตย์ ละเอียดรอบคอบ รับผิดชอบ สงสัย อยากรู้ อยากเห็น อดทน ใจกว้าง รับฟังความเห็นของผู้อื่นนะคะ คุณครูอธิบายเนื้อหาแล้ว แล้วคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า สิบเจ็ด ลูกเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เติมคำตอบลงในช่องว่างดูเนื้อหาด้านหน้าเลยนะคะ
อ่า ได้ฟังเนื้อหาที่คุณครูอธิบายจบแล้ว คุณครูสั่งให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือแล้ว โดยการเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ตั้งใจทำเอามาทำนะลูกนะ สนใจหน่อย แล้วก็เหมือนเดิมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใกล้เปิดเทอมแล้ว สิบสี่ มิถุนายนนะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะได้พบกัน แล้วคุณครูจะมาสอนนะคะ สัปดาห์นี้วันศุกร์ในวิชาสังคมอีกครั้ง นะคะ บ๊ายบาย